บ้างตอนนี้มีแบบว่า
ก็มีทางโซเชียลมีเดียครับ ก็ search ชื่อพวกเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลก็คือ KPN นะครับ
ครับผม
หรือว่าถ้าทาง Official Award ก็จะเป็น KPN Official ครับ
ได้ครับเอาขอบคุณนะครับจาก KPN นะฮะขอบคุณทุกท่านเลยด้วย
ครับผมเป็นอีกหนึ่งเวทีคุณภาพนะฮะที่ผลิตนักร้องเก่งๆมากมายโหนี่หล่อสวยขนาดนี้ร้องเพลงเพราะด้วยรับรองเดี๋ยวมีแฟนๆเยอะแน่นอน
ใช่ฮะ ครับ เดี๋ยวรอติดตามเพลงด้วยครับขอบพระคุณคัร
ขอบพระคุณนะคร บั
บนะฮะ
นะฮะสองสาวหนึ่งหนุ่ม
ใช่ฮะ โอ้โหนี่ตอนแรกก็เห็นมาเป็นลุคฮิปฮอปไงใส่ sneaker ด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ฮะอ่ะ มา เขามาเป็นคู่แต่เราจะจับแยกจากกันสาวๆมากินครับผม
สวัสดีครับ เอาจะไปแยกเขาทำไม จะไปแยกเขาทำไมฮะ
เสียงกรี๊ดขนาดนี้แนะนำตัวเองแล้วกัน
ครับ
สวัสดีครับไบร์ทครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเนสค่ะ
โอ้โห
ไปแล้วก็เนสจาก True Fantasia นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะครับผม
ตอนนี้เขาบอกว่าคุณวาระสุดท้ายแล้วนะคุณยังมีชีวิตอยู่อีกแล้วฮะ
นั่นเป็นชื่อเพลง
มีครับชื่อเพลงครับชื่อเพลง
คือสองคนนี้เนี่ยมีคน request เพลงเข้ามาเยอะจนแข่งกันเองแล้วอะฮะ
เยอะมากเยอะมากจริงๆนะฮะต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่โหวตมาด้วย
ฮะ
นะครับผม
อ่ะรุ่นน้องไปก่อนรุ่นพี่มาแล้วเดี๋ยวเจอกันในงานนะครับสวัสดีครับ
นี่ ขอบคุณครับนี่ไล่รุ่นน้องได้ยังไง
ฮะมันแย่งซีนรุ่นพี่ไม่ได้ครับ
สวัสดีฮะ นี่เดินไปข้างหน้านึกว่าฟาร์มโชคชัยไม่ใช่นะครับ
ครับ
ป้ายต้นนะครับผม สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แก๊งนี้ไม่ต้องแนะนำกันแล้วมั้ง
นะครับนี่อุตส่าห์มาเป็นโพกระดอดด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ฮะ สวัสดีครับต้นครับ